พ่อแม่เขาก็ ไม่อยากให้เขาทำ YouTube ค่ะ
มันโอ้คือรู้สึกแย่มากผมรู้สึกแย่มากๆผมพูดตรงเลย
เราจะร้องไห้อ่ะพี่ อาจุมาสวัสดีค่ะน้องหนึ่งเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำ Q&A ในรอบหลายปีมากเลยเพราะเราไม่ทำ Q&A มานานมาก อะไรครับแบบชี่
เป็นรอยเสื้ออยู่นี้ทำไมตอนนี้เสื้ออยู่ตรงนี้
ทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไปหมีก็ใส่ไป
ไม่มีรังสีแปลกๆอ่ะ Q&A ของเราในวันนี้ทีมงานนะคะได้รวบรวมคำถามมาแล้วเป็นคำถามที่คนถามมาเยอะมากที่สุด
ยังมีเรื่องให้ถามอีกเหรอ
เยอะมาก
เราอยู่ด้วยกันมาจะ 7-8 ปีแล้วนะทุกคนทุกคนยังไม่รู้จักพวกเราอีกเหรอ
แกตอบคำถามหมดที่ไหนแล้วนะ
เออว่ะ
คนมาดูคำถามแรกกันเลยคำถามแรกก็คือ
หลังกล้องไม่คิดจะเตือนอาจุมม่าหน่อยเหรอแดกเลอะเทอะทุกคลิป
แล้วก็มี
ทำตัวไม่เช็ดปากแอป คือจะบอกว่าตั้งแต่สมัยที่คบอาจุมม่าแรกๆนะก่อนเรายังไม่ทำ YouTube ก็เห็นมันกินเลอะอย่างนี้ตลอด
ใช่เป็นคนที่แบบว่ากินแล้วกินสุดไม่ได้แบบว่าห่วงว่ามันจะเลอะมันจะเปรอะเอาให้อร่อยสุดเอาให้สบายสุดอ่ะมันก็เลยออกมาเป็นอย่างนั้นเว้ย
ใช่เรียกง่ายๆคือจริงๆอ่ะจุมม่าเป็นคนแบบค่อนข้างซกมก ในเบื้องตรงแบบกินอะไรอ่ะตักอะไรเงี้ยก็จะหกที่โต๊ะตลอดทุกอย่างหกหมดเลย
ใช่ค่ะแล้วก็ไอ้ที่เลอะปากแล้วไม่ได้เช็ดที่บอกว่าแอปอะทุกคนไม่มีใครเขาแอปแล้วแบบเลอะปากไม่เช็ดหรอกปะเขาก็ต้องรีบเช็ดเดี๋ยวไม่สวยหรือเปล่าที่เขาไม่ได้เช็ดนะทุกคนเพราะว่าไม่อยากให้มันขัดมูดอะแบบกินอยู่แล้วแบบต้องเอาอะไรมาเช็ดมันเสียเวลากินอะทุกคน นั่นแหละค่ะทุกคนก็คือทำไมเหตุผลว่าทำไมเขาถึงกินเลอะเทอะใช่เหรออันนี้คือคำถามที่ทีมงานเลือกมาเหรอบี้
โคตรสำออย
มาทุกคนก็คือทุกครั้งที่เขาโดนแกล้งย้ำว่าเขาโดนแกล้งนะเขาร้องไห้หรือเขาเจ็บหรือว่าเขาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ว่าเขาจะผิดหรือเขาจะถูกเขาจะโดนว่าตลอดเลยเว้ยจริงไหม
จริงฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม
ใช่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมคำถามต่อมา อยากรู้ว่าทำไมพี่สองคนถึงคบกันได้นานขนาดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทฤษฎีชอบดูหนังผีหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนเขาบอกว่าคนที่ดูหนังผีด้วยกันบ่อยๆอ่ะจะแบบรักกันนาน เขาเรียกว่าทุกครั้งที่เราดูหนังผีเราตกใจไปพร้อมกันอ่ะมันจะมีสารเอนโดรฟินจะหลั่งขึ้นมาทำให้เรารักกับคู่รักได้มากนานมากขึ้น
มันเกี่ยวหรอปกติสารเอนโดรฟินก็มีอยู่ในช็อกโกแลตปะแค่เรากินช็อกโกแลตด้วยกันก็ได้นะ
ก็ใช่แหละแต่ว่าก็ไม่รู้ทำไมว่ามันมีทฤษฎีนี้ขึ้นมาจริงๆนะทุกคนบนโลกเนี้ย
แต่เราชอบดูหนังผีจริง
ใช่เราสองคนชอบดูหนังผีมากยิ่งเป็นแบบหนังผีซาตานอ่ะที่แบบซาตานฝรั่งฝรั่งอ่ะเขาจะชอบมากทุกคน
เขาเลยรักกันเนี่ยนะ
ได้ดูว่าจริงๆมันคือยังไง
จริงๆก็คือแกไม่ปล่อยฉันเลย แกคลั่งรักมากแกเลยจับฉันไว้ขังไว้เก็บขี้หมาขี้แมวอยู่บ้าน ฉันเลยไม่ได้เจอ อะไรเลยชีวิตฉันก็เลยมีได้แค่แก
เฮ้ย เฮ้ย
คนเดียว
มันเศร้าอ่ะ
เศร้า เหมือนพูดเล่นแต่จริง
เฮ้ย
เก็บขี้หมาขี้แมว
ไม่ใช่แล้วเอามุมมองเขาก่อนนะทุกคนเขาคิดว่าการที่เราจะรักกับใครสักคนได้นานอะอยู่ที่ว่าเราอะรับข้อดีข้อเสียของกันและกันได้มากแค่ไหนค่ะอย่างเช่นแบบว่าข้อดีอันนี้เอ้ยเราชอบแต่ว่าข้อดีอันนี้มันมีข้อเสียนี้ขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสิ่งนี้เรารับได้ไหมแล้วถ้าสมมติเรารับไม่ได้เขาสามารถเปลี่ยนให้เราได้แค่ไหนมันมีการคุยกันทำให้แบบความสัมพันธ์มันเลยเดินต่อได้ เขาคิดว่าอย่างนั้นนะ
จริงๆมันเริ่มจากคำว่าเพื่อนเลยเว้ยแต่แค่เป็นเพื่อนที่แบบว่าเพื่อนที่คุณจะต้องอยู่ด้วยกันทั้งชีวิตผมว่าทุกคนมีเพื่อนสนิทซึ่งทุกคนไปลองนึกดูดิว่าเพื่อนสนิทของทุกคนอ่ะเกิดจากอะไรหนึ่งคือเกิดจากต่างคนต่างเห็นใจกันต่างดูแลกันจริงๆดูดีมันคล้ายๆคำว่าแฟนเลยแต่แฟนคือเราต้องให้แฟนมาอันดับหนึ่ง
จริง
มากกว่าเพื่อนไงแต่ถ้าเกิดบางทีอ่ะเราไปเจอเพื่อนแบบว่าเราทำให้เขาแต่เขาก็ไม่ทำให้เราก็จะแบบมาทำให้เราแค่ช่วงหนึ่งที่เขาแบบใช้ประโยชน์เราผมว่าทุกคนเคยเจอเหมือนแฟนเลย ถ้าเกิดคุณอยู่กับแฟนแล้วแบบคุณรู้สึกแบบว่ามันไม่มีความสุขแบบเราไม่รู้สึกว่าเขาอะจริงใจและรักเราอะเราก็จะเริ่มพยายามแบบออกไปเองสุดท้ายก็คบกันไม่ได้เว้ย
แสดงว่าแกมีความสุขที่อยู่กับฉันเหรอ
ก็ win-win ไง win-win แกก็ดูแลฉันฉันก็ดูแลแก
แล้วแกมีความสุขไหม
มี
ทำไมปากไปอย่างนั้น
หนาวกัดฟันหนาว
ไม่ว่าเราจะแบบรักกันแค่ไหนแต่ว่าความสัมพันธ์มันต้องแบบมีความเหมือนเพื่อนด้วยมันถึงจะแบบคุยกันได้ทุกเรื่องไปไหนไปกันมันก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราสองคนคบกันมานานถึง13
อืมใช่ใช่
ปี
อืม
ที่ได้14 ปีเดือนนี้14แล้ว ไม่เคยมีของขวัญวันครบรอบเลยเขาบ้าง
เอาก็อยากได้เหมือนกันนะเคยได้บ้างไหมอ่ะ
ก็วันเกิดเหมารวมไปแล้วไง
อันนี้ก็เหมารวมเหมือนกันนะหิวกาแฟเว้ยง่วง
ทำไมวันนี้พี่คิวในหัวเราะแบบนี้เฮ้ยนี่ทุกคนอันนี้คำถามนี้ทีมงานถามเหมือนกันเขาบอกว่าพี่ทัศน์ศัลยกรรมที่ไหนขอตอบตรงนี้เลยนะคะทุกคนว่ามีคนถามเขาอะเยอะมากไม่กล้าถามทัศน์ส่วนตัวนะ
กูไม่ได้สั่ง
ก็บอกแล้วบอกอีกคำตอบก็คือเหมือนเดิม
ไม่ได้สั่งเว้ย
เฮ้ยใจเย็นทัศน์ฉันไม่ได้ศัลยกรรมมาทุกคน
จะบอกให้ หลายคนนะคิดว่าผมศัลยกรรมคนลองดูหน้าผมไปดี
อ่ะให้ดูรูปมาก่อนทัศน์อันนี้รูปจริงๆเลยทุกคนที่ทุกคนเห็นมาตลอด
แล้วดูนะถ้าเกิดศัลยกรรมจริงอ่ะจมูกเหรอถ้าเกิดคนศัลยกรรมจมูกจะไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ มันจะบิดอย่างนี้ไม่ได้กูบิดให้ดูกูบิดให้พวกมึงดูเลยนี่มึงดูอ่ะถ้าเกิดเป็นเหล่ากามมีเพื่อนเราเหล่ากามมาคือเขาบอกว่าเจ็บมากขยับแบบไปโดนจิ้มแรงไม่ได้เลยนี่
เฮ้ยทัศน์
ให้ดูเนี่ย โกหัก
อันนี้ไม่ใช่ละทัดไม่ได้ศัลยกรรมนะทุกคนสิ่งที่ทัดทำก็คือไม่ได้มาขายของนะทุกคนแต่อันนี้คือเรื่องจริงจากใจพวกเราสองคนเลยคือเราสองคนกินอันนี้จริงๆเพราะว่าหลายคอมเมนต์ก็ทักว่าอาจุม่าแบบผอมลงสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเขายังตัวแน่นอยู่เลยอ่ะรูปเขาไม่อยากเปิดเลยอ่ะ
นี่ไง เปิด
ทัด
มันเป็นอย่างนั้นแหละ
ใช่เขาอ้วนมากทุกคนเป็นเครื่องดื่มไม่ใช่อาหารเสริมเหมือนแบรนด์อื่นแล้วซึ่งสามารถกินได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ
จัดเป็นเครื่องดื่ม นี่คือสิ่งที่ผมเทสกับตัวเองมาเป็นปีนะแล้วผมก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมันได้แล้วถึงเวลาที่ผมต้อง ออก product
อ่ะต่อมาทุกคน ไม่มีตัวหนังสือสั่นแล้วเหรอคะเฮ้ย
อะไร
ไม่มีตัวหนังสือสั่นแล้ว FC ตัวจริงฉันไม่รู้เหรอ
เทคในคลิปเราเหรอ
ช่องอาจุมาจะมีตัวหนังสือสั่นเสมอเลยเมื่อก่อนที่เขาตัดคลิปเอง
สั่นตลอดเวลาเหรอ
ใช่ ทีมงานสั่น
เอาเหรอเฮ้ย
คำถามนี้นะทุกคนเขาถามว่าทำไม พี่อาจุมาถึงมาทำ YouTube และมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมถ้าต้องเล่าเรื่องเนี้ยต้องเล่าย้อนไปกลับไปนานมากเลยทุกคนแต่มันจะนานมากเลยนะโอเค มาเริ่มคือตอนนั้นอะเขากับทัศน์เรียนอยู่ที่ลอนดอนแล้วทีเนี้ยเราอะสองคนก็กลับมาเมืองไทยค่ะแล้วเราก็ต้องหางานถูกไหมทุกคนช่วงนั้นเป็นช่วงหางานแล้วก็แบบเครียดมากกับการหางานว่าเขาอะรู้สึกว่าเอ้ยพ่อแม่ส่งเขาไปเรียนแบบว่าแพงมากอะที่ลอนดอนอะ
เรื่องมหาลัยที่แพงสุดในลอนดอนเนี่ย
แล้วเขาจะกลับมาแบบไม่มีอะไรทำเลยเหรอสุดท้ายทุกคนเขาก็กลับมาอยู่บ้านค่ะแล้วเขาก็สมัครงานไปหลายที่มากเลยทุกคนแบบว่าส่งแบบเรซูเม่ portfolio อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมั่นใจมากเลยว่าเขาอะจบโทลอนดอนต้องหางานได้แน่นอนเขาก็เลยสมัครไปแบบเยอะมากแล้วเขาจะมีให้เขียนแบบว่ารายได้อะพี่อยากต้องการเงินเดือนเท่าไหร่เขาเขียนไปเท่าไหร่หรือว่าทุกคน50,000เขาไม่รู้เลยการสมัครงานทุกคนก็เลยทำให้เขาไม่ได้งานเลยสักที่เว้ยนี่คือจุดเริ่มต้นเลยว่าทำไมเขาถึงยังไม่ได้ไปทำงานอื่นเพราะว่าเขาเรียกเงินทุกที่เด็กจบใหม่ไป 50,000 บาทคือ A-BAC อ่ะเขาจะพูดกันว่าเฮ้ยเด็ก A-BAC อ่ะเรียนภาษาอังกฤษมาอย่างน้อยต้องได้เงินเดือน 20,000 up ก็เลยคิดว่าอุ้ยถ้าจบ A-BAC อ่ะ 20,000 up ปริญญาตรีแซงปริญญาโทก็ต้องเพิ่มอีกประมาณ 2-3 หมื่นละมั้งก็เลยเรียกไป 50,000 เลยเว้ยทั้งที่แบบไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเขาก็เลยอยู่บ้านต่อไปตั้งแต่อยู่ลอนดอนอ่ะทุกคนทัชชี่ก็ทำ YouTube มาเล่นๆไม่ได้จริงจังเลยนะมาอยู่ไทยนางก็ยังทำต่อเว้ย
มันสนุก
ทำเพราะความสนุกไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะแล้วทัชมันก็เห็นเขาแบบว่างๆแล้วมันก็จริงๆมันไม่แบบไม่อยากให้เขาไปทำงานอื่นเว้ยเพราะว่ามันอะอยากให้เขาอะไปทำงานกับมันมันก็ชวนเขาหลายครั้งแล้วเว้ยว่าแบบนี่น้ำหนึ่งมาทำ
คือ ชอบจริงๆ
YouTube กับทัชดิเขาก็ปฏิเสธตลอดเว้ยเพราะเขาอะกำลังเชื่อใน 50,000 บาทเด็กจบใหม่อยู่ <laughs> ซึ่งทัชก็ชวนเขามาหลายรอบจนแบบว่าเขาก็ขอพ่อขอแม่ว่าแม่หนูแบบอยากไปทำ YouTube กับทัชป้ากับแม่ก็แบบไม่อยากให้มานะทุกคนเพราะว่า YouTube คืออะไรตอนนั้น YouTube มันใหม่มากเลยแล้วยังไงเราได้เงินยังไงป้ากับแม่ก็ไม่ให้มาเขาก็ขอร้องขอร้องขอร้องก็ยังไม่ให้มาอยู่ดีนะคะเขาก็เลยบอกแม่ว่าแม่งั้นหนูขอไปแบบขอไปสักเดือนนึงได้ไหมขอไปแบบลองทำก่อนกับทัศน์อะไรอย่างนี้ก็เลยมาทำกับทัศน์เดือนนึงหลังจากมาทำกับทัศน์เดือนนึงปุ๊บเงินยังไม่ได้เลยตอนนั้นอะทัศน์เสียคอร์สเยอะมาก เพราะว่าทัศน์เป็นคนชวนเขามาทำไงทัศน์ก็แบบมันเป็นช่องของทัศน์อะทัศน์ก็จ่ายแบบเดือนละ200,000ก็มันมีแต่ต้นทุนเนาะไม่มีกำไรเลยพ่อแม่เขาก็ ไม่อยากให้เขาทำ YouTube ค่ะเรียกเขากลับบ้าน ใช่ตอนนั้นเขาก็แบบเกือบแบบคิดแล้วว่าเอ้ยเขาต้องไปหางานทำที่ต่างจังหวัดแล้วล่ะหรือว่าหางานทำที่กรุงเทพก็ได้แต่คงไม่ได้ทำ YouTube แล้วเพราะมันไม่ได้กำไรเลยแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่แบบ ไม่เข้าใจอ่ะแล้วก็ไม่สนับสนุนรู้ป่าวว่าเขาว่าขอร้องแม่กับป๊าแบบหนักมากว่าแบบเอ้ยอยากทำ YouTube กับทัศน์ต่อนะแล้วก็แบบน้องชายเขาก็แบบบอกพ่อกับแม่ว่าแบบเอ้ยให้น้ำหนึ่งลองไปทำก่อนป๊ากับแม่อะไรเงี้ยแต่ว่าป๊ากับแม่ก็เหมือนแบบไม่ค่อยอยากให้มานะเพราะว่ามีแต่ขอจริงๆอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เลยขออีกนิดนึงได้ไหมขออีกสัก 2-3 เดือนได้ไหมก็เลยกลับมาทำกับทัศน์ใหม่ทำมาเรื่อยๆนะทุกคนตอนนั้นยังไม่ได้เงินแบบไม่ได้เงินนานมากทุกคนเกือบแบบเกือบปีอะจนอยู่ดีๆเว้ยก็มีสปอนเซอร์มาจ้าง
ตอนแรกคือมีเงินแบบ กินข้าวได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง <laughs> เงินที่ไม่สามารถเก็บเลี้ยงชีวิตตัวเองได้นี้แต่ว่า
feel นั้นอะ
ผมบอกทุกคนว่าเฮ้ยเป็นสัญญาณที่ดีนะคือแบบว่ามีรายได้จากอันนี้ได้จริงๆแล้วผมก็เลยแบบว่าตั้งใจทำต่อถึงแม้มันจะแบบเป็นรายได้หลักร้อยแบบเกือบ1,000อะไรเงี้ยต่อเดือนอ่ะผมก็ยังทำ
เนี่ยแหละก็แบบเถียงกับพ่อกับแม่มานานมากทุกคนจริงๆกว่าเขาจะแบบได้มาทำ YouTube เต็มตัวคือแล้ว
พ่อฉันอะไปคุยกับพ่อแกให้
เอาเหรอ
ใช่
<laughs> แบบหลายๆครั้งที่แบบมีคนมาถามป๊าว่าแบบเอ้ยลูกสาวทำงานหรือยังอะไรอย่างนี้ แบบทำงานอะไรอะไรอย่างนี้ป๊าก็จะไม่พูดเขาจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเรามาทำอะไรไม่รู้อะไรเงี้ยแบบเขาแบบส่งเงินให้แบบ
ไปเรียนนั่ง
ไปเรียนตั้งแพงอะไรอย่างงี้ทำไมแบบกลับมาไม่แบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยซึ่งตอนนั้นเขาดาวมากทุกคนจนเขาแบบจะกลับบ้านไปแบบจะไปหางานสมัครงานทำให้ได้แล้วแต่จริงๆแล้วป๊าก็ไม่อยากให้เขาสมัครงานอีกอยากให้เขาอะมาทำร้านทองด้วยกันแต่เขาอะรู้สึกว่าเรายังแบบยังอยากตามฝันของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยก็เลยสู้สุดใจเลยทุกคนที่จะแบบมาทำงานกับแฟนด้วยอันนั้นเป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาอยากทำนะแล้วก็สองคืออยากทำตามความฝันเขารู้สึกว่าตั้งแต่ได้มาลองทำ YouTube กับทัศน์อะเขากล้าแสดงออกมากขึ้นมากๆทุกคนที่เมื่อก่อนอะเขาอะเป็นคนพูดน้อยมากเลย
จริงจะบอกว่าอาจุมม่าเป็นคนที่พูดเก่งมากแต่เขายังไม่ได้ใช้ของเขาเพราะเขาเป็น introvert คนที่เป็น introvert อ่ะจะพูดแต่กับคนที่เขาสนิทมากๆมันเลยพูดเยอะผมเลยรู้ว่าเฮ้ยมันมีศักยภาพในการเป็นพิธีกร เป็นนักแสดงเว้ยแต่แค่มันเขินตอนไปเจอข้างนอก
อุ้ย
ผมเลยดึงเขามาทำด้วย
อยากทำงานกับเขาก็บอก
ก็เป็นความฝันก็คืออยากทำงานกับแฟน
เอ้ย
ไม่ได้อยากแยกกับแฟนอยู่แล้ว ก็ดีไหมทุกวันนี้ก็อยู่24ชั่วโมงแต่ก็รู้สึกคิดผิดไปเหมือนกัน คิดถูกคิดถูกคิดถูกแหละ
อ๋อ
อ๋อแล้วกลับมาตรงที่แบบว่าพอทำไปสักพักแม่ของผมอะบอกให้ผมเลิกทำแล้วดูไม่มีอนาคตแต่ป๊าคือคนเดียวในครอบครัวทั้งหมดเลยไม่ให้ผมเลิกทำ
ใช่ อืม
แล้วสนับสนุนผมต่อป๊าบอกว่าป๊ามองเห็นอนาคตว่า YouTube จะมาแทนพวกสื่อนะทีวีอะไรต่างๆทั้งหมดเลย
ฟ้าสุดยอดมาก
คือตอนนั้นอะยังไม่มีใครรู้ YouTube จะปังเท่าทุกวันนี้แต่ป๊าบอกผมตั้งแต่
เฮ้ยเขาจะร้องไห้
ผมเริ่มทำ
อ่ะ
ใช่ผมพูดตรงเลยคือถ้าไม่มี เสี่ยแก้ว ผมคงไม่มีวันนี้ผมคงไม่ทำเพราะว่า
อืม
ตอนที่ผมเริ่มทำผมบอกตรงๆพี่สาวก็ยังบอกว่าเฮ้ยทำไปทำไมดู ติ๊งตองอะ
เออ
เพื่อนก็บอกว่ามึงทำอะไรของมึงปัญญาอ่อนว่ะทำอะไรของมึงนั่ง มันชอบว่าอย่างเงี้ยคือตอนแรกจุมมากก็แบบว่าเอียงไปทางเพื่อนนิดหนึ่งตอนที่เพื่อนมาพูดเยอะใช่ไหม บอกว่าให้เลิกทำไหมเพื่อนเขาล้อกันหมดแล้วถ่ายอะไรมาตลกอ่ะคนก็ไม่ดูผมจำได้แม่นเลยแล้วไม่ใช่แค่คนเดียวหลายคนมากจนวันหนึ่งผมดังเว้ยเพื่อนคนที่หมดที่แบบพูดอย่างงี้ผมอะวันเนี้ยเขามาขอให้ผมช่วยอะ มันโอ้โหคือรู้สึกแย่มากผมรู้สึกแย่มากๆผมพูดตรงเลยผมก็มองข้ามไป แต่ยังต้องขอบคุณป๊ากับแม่นะ ถ้าป๊า
เอ้ย
ไม่สนับสนุนบอกเลยว่าหนูคงเลิกทำไปแล้วเพราะว่า
เอ้ ย
ไม่มีใครสนับสนุนสักคนเลยคือตอนนั้นอะเครียดมากเอาจริงๆถ้าเกิด แค่ป๊าอีกคนหนึ่งพูดว่าเอ้ยเลิกทำเถอะตอนนั้นผมเลิกละ
ทุกคนตอนนั้นที่แบบพ่อเขาไม่ให้ใช่ป่ะเขาอะตั้งความมุ่งมั่นกับตัวเองว่าเขาจะทำให้ป๊ากับแม่เห็นให้ได้ว่าเขาอะทำได้เว้ยเงินก้อนแรกทั้งหมดอะเขาเก็บเงินที่เขาแบบว่าทำงานทั้งหมดอะทุกคนเขาประหยัดมากเพราะว่าเขาอยากเก็บเงินล้านหนึ่งไปให้ป๊ากับแม่ เห็นว่าเขาทำได้เว้ยแล้ววันที่เขาอะเอาเงินล้านไปให้ป๊ากับแม่เป็นวันที่พ่อกับแม่เขาอะเปลี่ยนความคิดเลยเว้ยว่าเอ้ยเขาอะเลี้ยงตัวเองได้แล้วนะ
คือตอนแรกที่จุม่าเริ่มทำแล้วใช่ไหม
อืม
มันก็ถามผมนะว่าแบบถ้าเกิดแบบมันทำจริงจังอ่ะควรจะเริ่มแบบไหนต้องมีคนตัดหรืออะไรไหมแต่ผมอ่ะ
อืม
บอกเขาไปเลยคำหนึ่ง ว่า
ท่านบอกว่าน้ำหนึ่งต้องทำให้เป็นถึงจะสอนคนอื่นได้
พอเราทำเป็นทุกอย่างของบริษัทจริงๆอ่ะ เราจะรู้วิธีคุมลูกน้องเลยเว้ยว่าลูกน้องคนนี้บอกว่าเฮ้ยดูทำไม่ได้เป็นอย่างนี้ถ้าเกิดเขาอ้างว่าทำไม่ได้มาเดี๋ยวกูทำให้ดูผมพูดแค่ฟังก์ชัน
เขาตัดเองหมดทุกอย่างเลยทุกคนที่ทุกคนเห็นคลิปเขาแรกๆไม่ได้มีคนตัดแบบที่ใครคิดเลยเว้ยทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยพูดไปงั้นโม้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ทุกคนเชื่อปะว่ากล้องที่เราถ่ายคลิปในครั้งแรกอะไม่ใช่กล้องที่สำหรับถ่ายวิดีโอนะ เราจะร้องไห้อ่ะพี่
คือตอนแรกทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่ก็มีทุนมีนู่นมีนี่มีนั่นก็ไม่นะครับคือ เราไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยนะทุกคนเราใช้ของเก่าเกือบทุกอย่างเลย กล้องที่เราใช้อ่ะคือกล้องโซนี่ใช่ไหมแต่เลนส์ที่เราใช้อ่ะคือเลนส์ไลกาซึ่งหลายคนก็จะรู้ดียุคนั้น ไลกายังไม่ได้ออกตัว auto focus เลยที่เราใช้หมดคือเลนส์มือหมุน
มือหมุนที่สำหรับถ่ายภาพเรามาถ่ายวิดีโอเพราะเราไม่มีเลนส์ทุกคน
ใช่ ถ้าเกิดใครเป็นพวกตากล้องอาจจะรู้ดีว่าเลนส์มือหมุนเนี่ยถ้าไปถ่ายวิดีโออ่ะมันจะเป็นยังไงเราใช้มือหมุนเนี่ยต้องมาคอยหมุนโฟกัสเองตลอดเวลาที่ถ่ายคลิปอ่ะ
จริง เขาเป็นตากล้องคนนั้นเองแหละทุกคนเขาถ่ายวิดีโอด้วยเลนส์มือหมุนมาตลอดเลยค่ะ
ใช่เพราะเราต้องการทำให้ cost มันน้อยเพราะว่ากำไรเราไม่มีเลยไหลมาไกลคนดูอยากรู้ว่าประเด็นคืออาจุมม่าเกิดมาจากอะไรที่แบบเปิดช่องเลยอ่ะ
อ่ะ มันเริ่มมาจากว่าตอนนั้นอะช่องทัศน์อะมันก็แบบดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนแล้วอยู่ดีๆก็มีคลิปหนึ่งแบบตุ้มเลย
ใช่ตอนนี้คือช็อกมาก
ก็คือ ใช่
คลิปวันเกิด
วันเกิดก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งใครทันบ้าง
คลิปนั้นคลิปเดียว คลิปนั้นคลิปเดียวอ่ะคือผมตื่นมาผมช็อกมากทุกคนคือยอด Subscribe ของเราอ่ะขึ้นมาแบบวันละหลักแสนอ่ะใจเว้ยตอนนั้นตกใจ
ทุกคนเชื่อป่าวว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี้ยหมอดูทักแบบน้องน้ำหนึ่งสิงหาชีวิตจะเปลี่ยนแล้วแบบทุกคนดวงมันตรงมากสิงหาปุ๊บ ทัชชี่แบบคลิปนั้นทำให้แบบสปอนเซอร์เข้าคนดูมากขึ้น
แล้วพอมาตุลาปุ๊บมันเกิดก็ปื้ดเลยอ่ะก็หลังจากที่ช่องผมแบบว่า กระแสดีใช่ไหมก็เลยบอกให้จุมม่ามาทำเว้ย คือต้องการจะให้จุมม่าเปิดช่องตัวเองเลย
อะไรคือความคิดตรงนั้นของแกวะ
หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยก็แค่อยากให้แฟนมีช่องมีตัวตนมาช่วยกันถ่ายคลิปหรือเปล่าจริงๆพอยหลักๆที่ผมอะบอกจุมม่าตั้งแต่ต้นอะคือผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดทำอะไรผมคิดไกลมากผมมองว่าถ้าเกิดวันนึงเราทะเลาะกันเราต้องเลิกกันจริงๆผมไม่อยากให้เขามาเสียฟรีกับการที่เขาบอกมาช่วยถือกล้องให้ผมหรือมาออกคลิปมาเป็นพิธีกรร่วมกับผมผมเลยอยากให้เขาสร้างช่องแล้วก็ผมบอกเขาเลยนะฉันจะทำให้ช่องแกต้องดังกว่าฉันถ้าเกิดวันนึงเราเลิกกันอะแกจะเดินได้สบายมากๆแล้วแกจะมีของตัวเองแบบไม่อยากให้รู้สึกว่าถ้าเกิดเลิกกันปุ๊บก็เป็นช่องชื่อโอปาชีอ่ะแล้วฉันได้อะไรฉันก็ไปเริ่มใหม่ฉันไม่มีอะไรแล้วฉันต้องไปหางานเหรอผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นผมอยากให้เขาแบบได้ในสิ่งที่เขาทำไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดและวางแผนแต่ต้นเพราะผมอะอยากจะปั้นเขาเว้ยเพื่อตอบแทนที่เขาอะมาช่วยผมนี่คือสิ่งที่ผมตั้งใจจะตอบแทนเขาเว้ยผมเลยแบบจ่ายให้หมดผมบอกเลยว่าทั้งหมดที่เขาทำอะคือเหมือนเขาเป็นเพื่อนร่วมทางที่แบบ เริ่มจากที่ผมแบบไม่มีอนาคตคือคนที่แบบมาเชื่อใจเราอะจากที่แบบเหมือนเราขายฝันอะว่าเนี่ยกูอยากทำอย่างนู้นกูจะต้องเป็นอย่างนี้บริษัทเราจะเป็นอย่างนี้ บอกอะไรใครไปผมจะทำไม่ว่าไงผมจะทำตามที่ผมพูดให้ได้ผมก็เลยทำให้เขาเห็นจริงๆแล้วสุดท้ายช่องจุมม่าก็ดังกว่าผมจริงๆ
ทุกคนรู้ป่าวว่าทำไมช่องอาจุมาถึงขึ้นมาขนาดนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นแรงผลักดันในตัวเขาที่เป็นเจ้าของช่องอะคืออะไรรู้ป่าวทุกคนใช่และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยคือเขาอะ
คนดู อะไรอ่ะ เขาเนี่ยนะ เขาก็เป็นมนุษย์นะ
เขาอะ
ร้องไห้ทำไมอะบี้เอ้า
เขาอยากตอบแทนความที่ทัศน์อะ ช่วยเขาตั้งแต่ต้นเลยมันเลยทำให้เขาอะเต็มที่กับช่องมากๆถ้าทุกคนเห็นทุกคนจะมองเห็นเลยว่าช่องเขาอัพเยอะกว่าช่องทัศน์
ร้องไห้ทำไม
หลายครั้งมากที่แบบ อัพคลิปเยอะกว่ามันเป็นความขยันของตัวเขาเองเว้ยที่แบบเขาอยากตอบแทน ให้เงินบริษัทมันเยอะขึ้นด้วยช่องอาจุมม่าเว้ย
อาจุมม่า
ช่องนี้เป็นช่องที่เขาพยายามแบบสุดตัวมากมันไม่ได้มาง่ายๆนะทุกคนมันแบบมันมาเพราะ ความแบบ
ขยัน
เขาอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาทำได้หลายๆคนจะแบบมองที่ความสำเร็จเราใช่ปะแต่ไม่รู้ว่าระหว่างทางเราแบบเราสู้อะไรมาบ้างนั่นมันคืออุปสรรคเลยที่ทุกคนถามเขาว่า
พยายาม ใช่ มันมีทั้งความเหนื่อย
ทำไมเขาถึงทำ YouTube และอุปสรรคมันโคตรเยอะเลยทุกคนมันโคตรจะเยอะ
ปัญหา ปัญหาเยอะมากนะครับไม่ใช่น้อยเลย ไม่หรอก นั่นแหละทุกคน
แล้วแกรู้บ้างไหม
นี่ก็คือ รู้เห็นไง
แกรู้จริงเหรอ เฮ้ย
ก็เพิ่งรู้เมื่อกี้แหละ
เอ้ย ช็อกไหม
ชอบ
แกไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ พี่เคยทำอะไรแล้วเจ๊งมาบ้างครับ
อายุ19ผมเปิดบริษัทเป็นของตัวเองเป็นบริษัททำแอปโซเชียลมีเดียชื่อแอปว่าวัฟฟู
ทุกคนลองไป search ดูว่าฟู ใครเคยแบบหลงเข้าไปเล่นก็หลงทางเข้าไปเล่น
แอปวัฟฟูที่เป็นสีส้มๆ
อันนี้มาแชร์ธุรกิจเนาะว่าแบบเราเคยเจ๊งอะไรมาบ้างอ่ะเริ่มจากทัศน์เหมือนเดิมเลยทุกคนทัศน์มีความฝันว่าอยากเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันทัศน์ไม่มีทุนอะไรเลยเว้ยก็เลยไปขอพ่อ ว่าป๊าป๊าทุนมาทำแอปได้ไหม
พ่อบอกเอ้ยเอาดิน่าสนใจดูเป็นไปได้เราก็วางแผนเรียบร้อยผมก็คิดรูปแบบเลย structure ต่างๆหน้าแรกหน้าสองใช้ฟังก์ชันอะไรบ้าง แต่พอถึงเวลาที่แบบว่าทุกอย่างมันพร้อมแล้วผมไปดิวหาโรงงานหาอะไรเรียบร้อยปะ มาขอ ป้าว่ามันแพงไป <laughs> มันมีโอกาสเจ๊งคือผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าเกิดผม อยากทำอะไรแล้วอะแล้วมีไฟเขียวปุ๊บผมจะทำสุดไงซึ่งตอนนั้นอะผมขอป้าไปแล้ว ไฟเขียวมาละแต่ถึงเวลาที่แบบจะไปเบิกตังค์จริงอะป้าให้มาแค่ประมาณล้านหนึ่งล้านกว่าๆคือแอปมันประมาณราคาเกือบ2 ล้านบาทค่าทำมันไม่พอจริงๆอ่ะคือป้าเหมือนป้าอยากให้แบบให้งบมันต้องถูกให้ได้แต่สมัยนั้นทุกคนเข้าใจปะตอนที่แบบว่า Apple กับไอ Android มันเพิ่งเข้ามาแบบบูมๆอ่ะคนที่ทำแอปเก่งๆมันน้อยมากเขาก็จะคิดราคาแพง get ปะผมก็แบบว่าทำไงอ่ะผมทำทุกอย่างครบหมดแล้วคือผมคิดไปก่อนหมดทุกอันที่แบบเป็นฟังก์ชันแบบแปลกๆที่แบบอยู่ใน WeChat Facebook อ่ะผมคิดมาก่อนเขาอีกนะอ่ะผมไปขอทุนต้องหาเงินมาเติมให้มันครบ2 ล้านเพื่อจดทุนบริษัทอันนี้ ก็เลยโปรเจกต์เนี่ยไปกางให้เพื่อนเพื่อนที่อยู่มหาลัยดูให้ครูที่อยู่มหาลัยดูสุดท้ายคือ
ให้พ่อเขาด้วยพ่อแม่ที่บ้านเขา
ให้
และแน่นอนนะคะทุกคนว่าในตอนนั้นที่ทัศกำลังหาเงินระดมทุนอะครอบครัวเขาเนี่ยก็ support ตรงนั้นนะคะช่วยเป็นกองทุนให้ทัศด้วยในการสร้างบริษัทนะคะทุกคนเชื่อป่ะว่ามันอยากทำมากจนแบบว่าสมมติมี10คนทุกคนอะเป็นหุ้นส่วนกันถูกปะคือ1บริษัทแต่ทุกค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะทัศออกเองหมดเลยเว้ย ควักกระเป๋าตัวเองออกเพราะทัศไม่อยากไปเก็บเงินใครเห็นว่าทุกคนเอามาช่วยทุนทัศแล้วทัศก็เลยไม่คิดจะเอาเงินตรงนั้นของทุกคนมาเป็นคอร์สในการขับค่าน้ำมันค่าเดินทางค่าอุปกรณ์อะไรเงี้ยทัศไม่คิดเลยเว้ยเอาเงินทุกคนมาลงที่แอปอย่างเดียวเลยทั้งที่จริงๆมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นนะความพลาดมันก็คือ
คือเราไปจ้างบริษัทบริษัทหนึ่งมาเขาขายของเขามาค่อนข้างออกมาดีบอกว่าเนี่ยเขาทำให้บริษัทรัฐบาลด้วยทำแอปเนี้ยอันเนี้ยเขาบอกว่าโปรเจกต์ของเราที่ผมกางไปอ่ะง่ายเขาทำได้อยู่แล้วซึ่งเราก็รอเขาทำรอเขาทำรอเขาทำกำหนดการจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ6เดือนที่แอปจะเสร็จแล้วก็ใช้เวลาแก้บั๊กอีกประมาณ2เดือนรวมไปแล้วประมาณ8เดือนจะจบแต่สุดท้ายคือเขา delay ไว้ทุกคน delay ไปจนผมเรียนถึงปี4อ่ะเขาใช้เวลาเกือบ4ปีในการทำแอปผมซึ่งตอนนั้นอ่ะฟังก์ชันของพวก Facebook Line WeChat
เทคโนโลยีมันไปเร็ว
มันก็เริ่มแบบเอาไอเดียที่ผมมีที่ผมลงไปในเนี้ยมันเริ่มเอาไปใส่ของเขาแล้วอะ
รู้สึกคือเหมือนเขาทำไม่ได้จริงอะในสัญญามีเขียนเลยนะทุกคนว่าต้องระยะเวลาเท่านี้แต่เขาทำไม่ได้ในตามระยะเวลานั้นแล้วมันเลยมาหลายปีมากแล้วตอนนั้นเรายังเด็กมากอะ
ใช่ แล้ว
เราก็ไม่กล้าไปต่อรองไม่กล้าเถียงไม่กล้าจ้างทนายไม่กล้าทำอะไรเลยเว้ยจริงๆเราควรจะจ้างทนายเลยเว้ยแต่เราไม่ได้ทำ
แต่คือผมเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยอยากไปเยอะ อยากสามัคคีกับทุกคนที่เจอตลอดเวลาอยู่แล้วนี่คือสไตล์ผมซึ่งมันไม่ดีนะมันก็ดีอย่างแต่ก็เสียอย่างคือถ้าเกิดเราเจออะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะไปทำกับคนอื่นต่อเพราะเขาแบบไม่ได้บทเรียนจากเราเลยเว้ย
นั่นแหละมันก็เลยทำให้แอปตัวนี้ออกมาช้ามากจนเทคโนโลยีอื่นไปหมดแล้วก็เลยเปิดออกมาตุ้ม
ใช่
ทุกคนมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ
ใช่ครับ
บั๊กเต็มเลยทุกคน
ใช่บั๊กเยอะมากเล่นแล้วค้างไอ้นี่ไม่ขึ้นไอ้นั่นไม่ขึ้น
ทั้งที่เราจ้างแบบจ้างคนโปรโมทด้วยนะตอนนั้นเราจ้างใครนะพี่ทับทิม
แล้วจ้างพี่ทับทิมแล้วก็แต่ว่าแอปของเราอ่ะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโซเชียลมีเดียแอป
แล้วก็
แล้วเราก็ปิดแอปเลย
เพราะว่ามันบั๊กเยอะมาก
ใช่มันพังไปหมดแล้ว
อันนี้เป็นธุรกิจแรกในชีวิตเลยที่เราลงทุนแล้วก็
ใช่
เจ๊งแล้วต่อมาทุกคนอันนี้พีคมากเจ๊งตั้งแต่ยังไม่ได้ขายมันเริ่มมาจากการที่เราอะรู้สึกว่าแบบเอ้ยอยากส่งต่อความเป็นไทยทุกคน
อยากให้ความเป็นไทยไปถึงระดับโลกตอนนั้นน่ะเราก็เลยคิดว่าเราจะทำกำไลข้อมือเงินแท้ที่แบบว่าเป็นสีอะถ้าเกิดใครไม่เห็น IG นี้น่าจะยังอยู่ หรือคลิปโรงแรม4,000 วา
อะไรสักอย่าง
อะไรนะ
จำไม่ได้แล้วมันทำออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนจ่ายทุกอย่างครบเตรียมขายแล้วแต่ปัญหาคือตัวกำไลที่ทำออกมาเว้ย
ไม่ตรงที่คุยไว้
คือตอนนั้นเรามาลองใช่ป่ะพอใส่ปุ๊บพอเราแค่ทำมืออย่างเงี้ยเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งหรือกระดกข้อมือ
ใช่หลุดเลย
มันหลุดออกเลย
คือตอนที่เขาเอาแบบโมเดลมาให้เราดูก่อนที่จะพิมพ์ตัวจริงอ่ะมันแข็งแรงมากเว้ยแต่พอที่เขาทำออกมาแบบล็อตที่แบบผลิตแล้วอ่ะมันไม่เหมือนกันซึ่งเขาก็เลยให้คำตอบแล้วว่าอะไรตอนนั้น
โรงงานเราไม่ใช่โรงงาน luxury นะคะ
ไม่ใช่โรงงาน luxury นะคะ
แต่เราอยากจะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความ luxury หรือเปล่าทุกคนมันเกี่ยวกับว่า
ใช่ มันต้องแข็งแรงแบบ
ทำไมมันไม่แข็งแรงอ่ะ
มันต้องไม่หายมันต้องไม่หลุดอ่ะก็อารมณ์คือโรงงานเขาก็ปัดความรับผิดชอบ ไม่มีอะไรเลยก็โอเค
เราไม่ขาย
เราตัดสินใจไม่ขายนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกถ้าของไม่ดีจริงผมช่างมันผมไม่เอาและอย่างที่สาม ที่เราเจ๊งอันนี้หลายคนอาจจะยังไม่รู้
มีเหรอ
ใช่ตอนที่เราทำ YouTube ไปประมาณปี3ปี4อ่ะเราเคยอยากผลิต skincare cosmetic คือจริงๆมีความฝันของจุมม่านะทุกคนจุมม่าอยากทำแบรนด์เครื่องสำอางแล้วก็เคยจ้างทำเรียบร้อยพัฒนาสูตรลองทำออกมาปุ๊บลองใช้
ไม่ดีเขาบอกทัดเลยว่าทัดถ้าเขาผลิตอันนี้มาเขาไม่ใช้เองเพราะว่ามันไม่ถึงอ่ะทุกคนคือเขาลองหลายโรงงานมากเลยเว้ยที่เป็นโรงงานผลิตสกินแคร์
ใช่ เราไปจ้างพัฒนาสูตรประมาณ3โรงงานถ้าเอาตรงคือเปลือง cost มากแต่
ไม่ควรทำอย่างนั้นนะก็เลยทำให้เขาล้มเลิกโปรเจกต์สกินแคร์
เป็นไง เสียตังค์ฟรี <laughs> จดบริษัทด้วยนะบอกก่อนว่าเราจดบริษัทสกินแคร์เนี่ยนะก็
cosmetic ไปเลยเสียตังค์ฟรีไปอีก จดแล้ว ทำไม EP นี้มันดราม่าเลยอ่ะพี่
ไปก็เนี่ย
ว่าตอนแรกไม่ได้คิดจะมาดราม่าร้องไห้เลยเนี่ยงง
อันเนี้ยคือเรื่องที่จริงๆแล้วแทบจะไม่มีใครรู้เลย
จริงไม่เคยพูดที่ไหนเลย
นะเอาจริงพ่อแม่เราก็ยังไม่รู้ด้วยอันนี้ก็
ที่เขาออกมาพูดในตรงนี้คือเขาอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีฝันเว้ยแล้ว คนรอบข้างไม่สนับสนุนอะมันไม่ใช่แค่เขาไม่ใช่แค่ทัศน์แต่เขาเชื่อว่ามีอีกเยอะมากทุกคนรู้ป่าวว่าทีมงานคนมาสัมภาษณ์งานกับเขาอะและหลายๆคนอะบอกว่าหนูอยากมาเป็นคนตัด YouTube หนูอยากมาเป็นครีเอทีฟหนูอยากมาเป็นเกี่ยวกับยูทูบเบอร์แต่ว่า
พ่อแม่ไม่เข้าใจ
พ่อแม่ไม่ให้พ่อแม่ไม่รู้มันคืออะไรให้ไปสมัครงานที่อื่นอันนี้คือสิ่งที่เรารับรู้มาตลอดเลยนะคะทุกคน
ใช่ อันนี้เป็นบทเรียนหนึ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนฟังไว้เนาะคนรอบตัวเราอะโดยเฉพาะคนในครอบครัวจะเป็นกำลังสำคัญเลยนะครับในการที่ทำให้เราอะสู้กับอะไรต่อไปหรือไม่คุณอาจจะมีลูกหลานหรือไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือใครที่แบบจะทำคิดจะทำนู้นนี้ถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันก็มีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้ว่าผมว่าก็อยากให้สนับสนุนเขาอะเพราะว่าการสนับสนุนเนี้ยมันทำให้แบบว่าเรามีไฟในการทำต่อเว้ยเพราะอย่างผมก็คือก็ท้อไปรอบนึงแล้ว
จริงแบบคำพูดของคนในครอบครัวแบบสำคัญมากในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างอะทุกคนถ้าเขาบอกว่าไม่ทุกคนรู้ป่าวว่า
ตกไปแล้ว
90% อะหายไปแล้วนะเว้ยอีก 10% คือความเชื่อมั่นที่เรารู้สึกว่าเป็นความเชื่อมั่นโง่ๆของเราหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกอย่างนั้นเคว้งมากสมมติว่าคนที่เรารักเขาอยากทำอะไรอะให้เขาไปให้สุดก่อนทุกคนถ้าเขาแบบล้มอะเราค่อย
ใช่
เข้าไปแนะนำเขานั่นแหละค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะสู้เพื่อฝันตัวเองเว้ยไม่ว่าแบบใครจะพูดอะไรนะคะอยากให้เราเชื่อมั่นในตัวเองลองทำให้สุดก่อนมันอาจจะดีหรือมันอาจจะไม่ดีก็ได้เว้ยแต่อย่างน้อยเราได้ทำดีที่สุดแล้วสำหรับความฝันนี้ของเราแค่นั้นก็พอแล้วทุกคนก็ประมาณนี้แหละทุกคน EP นี้พูดซะยาวเลยก็เป็น EP บอกว่าทำไมเราถึงได้มาทำ YouTube นะแล้วก็เจออุปสรรคอะไรมาบ้างนะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะทุกคนเราสู้ไปด้วยกันนะบ๊ายบาย
ถ้าเกิดใครอยากให้เรามาพูดอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตการ
เฮ้ยเขาเคยไปอ่านคอมเมนต์หนึ่งที่แกไปออกช่องใครไม่รู้อะพิมพ์มีคนนึงพิมพ์มาเว้ยว่าแบบผมรู้นะคะว่าคนเนี้ยรวยอยู่แล้วแต่เขาสู้ชีวิตมาก เขาสู้ถึงจะมีวันนี้เขาเหนื่อยมากแบบเขาอ่านของนั้นแล้วเขาแบบเฮ้ยมีคนเห็นด้วยอ่ะแบบมันตื้นตันใจเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดแล้วก็
ใช่ ใช่
เห็นอะไรหลายอย่างที่แบบที่เราพยายามนะ มันดีมากๆสำหรับเขา
ใช่
บ๊ายบายจุ๊บ
เดี๋ยวมาต่อใหม่ EP ต่อไป ใครมีคำถามก็ทิ้งไว้
กี่ชั่วโมง EP นี้เตรียมดูผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราด้วยจะเป็นอะไรมารอดูกัน
ตอบกดอะไรวะ
ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ทัชชี่พูดเรื่องเพื่อนเยอะมากเลยจริงๆแล้วมันมีปมเรื่องเพื่อนเว้ยทุกคนมันเป็นคนที่แบบเมื่อกี้ทัดอยู่เขาก็เลยไม่กล้าพูดนะแต่คือจริงๆแล้วอะนะทุกคนทัชชี่มีปมเรื่องเพื่อนเว้ยมันอะเป็นคนที่แบบชอบให้ชอบช่วยเหลือมากชอบช่วยเหลือเพื่อนมากคืออยากมีเพื่อนแบบจริงใจกับมันสักคนอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อะทุกคนเพื่อนไม่ค่อยเห็นค่ามันเท่าไหร่เว้ย ที่เขาบอกว่าคนดีเกินไปอ่ะคนจะไม่เห็นค่าจริงนะทุกคนเขาเห็นมันมาจากมันเลยเว้ยมันดีกับเพื่อนมากแค่ไหนใช่ปะแต่แบบเพื่อนจะเรียกมันหรือมาคุยกับมันจะต้องมีบางอย่างมาให้มันทำให้มันช่วยเสมอเลยแต่เวลามันมีอะไรจะให้เพื่อนช่วยอ่ะทุกคนเชื่อปะว่าน้อยมากที่จะช่วยมันกลับจริงพูดเรื่องนี้แล้วเขาแบบช็อกเหมือนกันนะนั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมทัชถึงแบบมีปมเรื่องเพื่อนนะทุกคนไว้ เขาจะมาเล่าให้ฟังนะ แต่คงเล่าตอนที่อยู่กับทัชชี่ไม่ได้หรอกเพราะว่าแล้วเดี๋ยวเขาจะมาแอบเล่าให้ฟังนะทุกคน
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชคมีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชคมีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชคมีเชคแค่เชคก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสม
Creative and Prop 1ตำแหน่ง ขอคนที่มีความสร้างสรรค์ไอเดียกระชุดกระชากรักสายงานนี้จริง ๆ และตำแหน่งที่ 2 ตากล้อง ขอเป็นผู้หญิงสามารถกำกับมุมภาพได้ ใช้กล้อง DSLR เป็นอึดถึกทนลุยไปด้วยกัน ทุกที่ เงินเดือนสตาร์ท23,000ถึง30,000 ส่งเรซูเม่และ portfolio มาได้เลยที่ ajummajob@gmail.com แล้วมาเป็นทีมงานกับ Oppa Studio กันนะคะ เย้